สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เจอกันที่ วานอนนะคะ มารับเด็กนะคะ แต่วันนี้ป้ามาด้วยนะคะ มาทำธุระ
ปกครองนะครับโดยการนำของท่านคุณสันติวิเวกนายอำเภอวานรนิวาสต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้อง
ก็มาทำธุระนะคะที่วานอนนะคะแล้วก็ เลยมารับ นะคะเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาที่ตลาด
ที่ได้มาร่วมบริจาคเป็นเงินสด
ต้องซื้ออะไร
นะครับ เพื่อที่จะ นำไปเป็นรางวัลของลานวัชชากาชาดในงานกาชาดสกลนครในวันที่9ถึง18 มกราคมต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาสเป็นอย่างสูงนะครับ
สาครนะค่ะรู้จัก
ฉะนั้นตอนนี้ทั้งทีมงานกิ่งกาชาดอำเภอวานรนิวาสและตอนกระสอบพริกครึ่ง100 บาทอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
<laughs> ซื้อไม้ชองอันกระเซ <laughs> มาหาย่านะคะ มีของมาฝาก
เออมาฝาก ไออ้อแอดมินออมาให้
2 ปีกินเบิดอยู่บ่
ปีประจัด
<laughs>
ปีประจัด ไปให้กระเพราไปขายอยู่บ่ ไม่ได้เผาอยู่บ่
ได้จักหน่วย
เอาเฮ็ดไว้จักอัน
โอ้ย คือน้อยแท้
ได้หลายมีอันนี้ที่เพิ่นสิมาไปแจกโรงทานอยู่ ให้มันท่ามันติด10เด้อ
สิได้จักใบล่ะ กระตากระเตอเจ้าเดสะ บ่ได้บ่
ตาเราไปเฮ็ด
มีแต่ติบข้าว
เอออัน แย่จ้าเราบ่เฮ็ดบ่เป็นโอ้ยมันก็จะร้องค่ะ
โอ้ไออ้อแอดมินอ้อ ตาก็เลยเอามาให้เลย ยำเคี้ยวอยู่บ่มีประสาทบัดนี้มาหัดหน่อยอันนี้มันกินแขวแขวเบิด
เออ
กินใหม่เป็นอาหาร กินใหม่เป็นของว่าง
ยาซี่ว่า2 ปีก็บ่เบิด
ไป เออไปไปมาแล้ว โอเคที่เตาก่อนเหรอ เอาไอ้เอกสารให้ป้านาง ได้แล้วได้แล้ว
ใจละปู่อยู่ข้างในหนาวบ่
เอออยู่ทางใน
ได้หยังกิน
แล้วก็ออกมานี่เลย
ฮะ
ทอดกล้วย
ได้เพลอทอดกล้วย โอ้เอาทอดกล้วย
ไม่ได้บาทเลย
เอาไปฝากสวนะเขาเฮ็ดเวียก
เส้นไว้ก่อน
เส้น
เส้นไว้บ่
เส้นไว้
มันมาทอดกินน่ะล่ะ มันสุกนะ
จังหวะอยู่รอยังบอก
<laughs> ไว้เพราะบ่มีเงิน <laughs> เซ็นไว้ยังวะ
เส้นไว้เส้นไว้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ย แล้วก็ทอดแล้วนะคะ
บ่ พอดีละเอาไปฝากสวเขา เขาเจ้าประดับองค์ปู่อยู่หัน
เอาไปสอน
ฮ้อนๆอยู่บ่อุ้ย นี่ไง
เลย
อร่อยนะทุกคน ห่อกล้วย
มันสุกคนละเลยทอด
แซ่บหวาน
เออทอด บางคำนะ เขาไปขายตับ
เพราะว่าภาษาไปหากระปู ได้กระปู
บ้าอันนี้ที่เบกไปอยู่
บ่ได้บ่เจ้า
ไปเมื่อวาน
ได้อยู่บ่
ก็ไป
ภาษาอะไร
บ่
แม่
ก็ยังอยู่วะ
ได้พ่ออุเพิ่นแล้วค่ะ
เออแซ่บ
ส่งรูปมาอ้าง
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ว่ากระปูไก่
มื้ออื่นเพิ่นจะเอาไปสู่กิน
บ่ ไม่ไปมื้อนี้ ไป
บ่ มื้อนี้เพิ่นว่าสิไปบัดนี้เพิ่นว่าเขาเอาข้าวมาส่งบ่หรือยังสักอย่างเนี่ย
เออ ลูกเสือก็ว่าจะไปอันนั้นอยู่
<laughs>
แค่ยังหัวเนาะว่าจะไปตอบไปซื้อไหม
มาขายคอยเบิดเลยบอก
เออเขาว่าเหมาเบิดเขาว่าเอาเบิดตัวนี่
เหมา
ขีบซ่าแท้โอ้
ทำเลย โอ้
แม่ค้าก็บ่ทันใจ
ฮาลาละ งมเจ้าอยู่นี่แหละ
ขีบซ่าครับ
เอาถึกเหมาเนาะก็ตื่นเต้นแล้ว
เออ ตื่นเต้นเลยเนาะคุณ
ยายมันขีบให้บ่เบิด
เออ รีบเลย
สิขีบเอาเองนี่คือยายเจ้าขีบให้บ่เบิด
มันจะกรอบอยู่เนาะ ผู้มากรอบมันก็สีหวาน
แซ่บดี
นะ
ชอบ ปะ
โอ้สาธุ ว่า
มากัน <laughs> ได้ของฝากสว
โอ้ไร
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เราก็ มาถึงบิ๊กซีคำตะกร้านะคะ เพื่อตามหาสิ่งนี้ มีหรือเปล่า มีไหม มาถึงนี่เลยนะ ไม่มีเหรอ
เบียร์พี่ดีด้วยนะ
ว่ามีเหรอ
เพราะเปตองมันต้องขายเป็นถุงอยู่แล้ว
บุญรอดเข้าบ้านได้แล้ว มืดแล้วเขาเสร็จหรือยังเขาทำกันหรือเปล่า
ไม่รู้ใครก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยเหรอ โอ้เสียงอะไรแจ๊ดแจ๊ด ไปแล้วนะคะมาถึงแล้วไปเลาะดูสวก่อนพี่มนต์เข้ามามานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มามานี่มา มากินกล้วยทอดนี่ นี่มากินกล้วยทอดนี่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 มากินกล้วยทอดนี่เอ้ยจะกินจริงๆเว้ย โอ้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  จะกินจริงๆ ไปกินขนมไป ไปแล้วนั่น ไปแล้ว อยากกินจริงๆเว้ย ยายที่ให้กิน ก็จะไปแล้วเธอเห่าฉัน เราก็กลับมาถึงแล้วนะคะ พาน้องน้ำมนต์ ไป ซื้อลูก อะไร โอ้ใส่ชุดลำ ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ผู้จะไปทำอันปลาย
นี่ ได้กล้วยทอดย่าพามาฝากนะ
ย่าพาทอดกล้วยบอก
ใช่แล้ว ไปเลาะหาลูกไอ้นั่น ก็เลยมาค่ำเลย ลูกอะไรนะ เทนนิสเอ้ยไม่ใช่ ลูกอะไร ลูกโยนโยนนะพูดไม่ถูก FC เอ้ย นี่นะคะระยิบระยับระยิบระยับนะคะ เราทำกัน วันนี้นะคะนี่นาคบริวาร ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ระยิบระยับกันเลย โอ้อยู่ตรงนี้กันนี่เอง
ต้องตอกหลักไว้ก่อนแล้ว เนี่ย แค่นี้แหละ
นี่นะคะป้ามาก็มาดูงาน
เอาไปตอกจริงก่อนมา
อ๋อ นี่คือจะเอาแบบสูงไปเลยเหรอ
สูงแล้วก็ต่ำข้างล่าง คือเฉียงลงไป ถึงจะเห็นเป็นตัวหนังสือตั้ง แต่ว่าหาท่อตัวอย่างมันได้ขนาดนี้เอง ถ้าได้สูงกว่านี้ก็เอาแต่ไม่เป็นไรเอาขนาดนี้แหละ แล้วก็ไปตัดท่อมา ต่อตรงนี้ก่อนนี่ถอดเราก่อน แล้วก็ต้องดึงเชือกฟาง เป็นแนว แล้วต่ำสุดก็ตัวนี้คือนี่ก็ต่ำสุดแล้ว
อันนี้คือต่ำสุดข้างล่าง
ใช่ใช่ เราต้องตัดไอ้ท่อเนี่ยสไลด์ตามฟางที่เรามัดไว้ ต่อตรงนี้ก่อน อันบนสักสองอัน ท่อนิ้วเดี๋ยวไปซื้อมาอีกได้ เราฟางดึงตึงแล้วปั๊บแล้วก็ เราก็ตัดท่อตามฟางที่เราดึง
อ๋อ คือต้องเอาเชือกฟางมาเป็นแนวให้มันก่อน
ใช่ใช่แล้วก็ตัดเฉียงตาม
ไปในบ้าน
อืม
กล้วยทอด
เอาเลย
กล้วยทอดยาพานะ
ยาวไปแบบยาวไปหน่อย
ไม่ไม่กินเนี่ยมันจะอาย
มันสูงอยู่
อ้าว
ไปห่างไว้ไม้น่ะสูง ห่างไว้ ให้เรากะห่างความห่างมันไว้ ต้องให้ตรง ให้ตัวไม้มันตรงกันนะ วางท่อจะได้
อันนี้ก็จะเป็น ตัวหนังสือนะคะ
ห่างได้เพราะว่าเราต้องวางเป็นกอง
เป็นตัวหนังสืออยู่ที่หางองค์ปู่
ไม้มันยาว
มาถึงก็ มาดูงานเลย
รู้นะ
นะ
ตัวไปแต่ใจอยู่นี่
ไม่ตรง
ไม้นี่แหละไม้แข็ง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 จะไม่แอน
แอบมองอยู่
ฮะ
แอบมองไลฟ์อยู่
เหรอไม่มีใครคืออะไรไม่ค่อยได้คนเดียว
พี่เสือไงไลฟ์ตอนขึ้นไอ้นั่นน่ะ
เหรอ
เห็นมี พี่ใหญ่มาช่วยไม่ใช่ป่ะ
อ๋อ
ขยับมา
ยังห่างอยู่
พาป้าไปหลงป่า <laughs> ไปเลาะทุกที่ทุกแดน
ถ้าไปท่ออย่างก็จะพอดีประมาณนี้
เดี๋ยว
เพราะเลยก็ใส่สุดลำลำแล้วเหรอ
แล้วก็ วางอันนี้ก็คือ
ลำ
ต้องตอกให้แน่นก่อนนะ
นะคะ
สำหรับตรงนี้
มาถึงแล้วนะคะ
น่าจะเป็นบางๆ
ป้าก็รีบมาดูงาน
วัดพระสถาน
สมบัติพะเลยอีก
ตอกเป็นรางๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหาย
บัดเอามาผัดบัดเอามาบัดมาให้คอย
ไม่ ลม ถ้าลมแรงก็จะหายมันจะปลิว
ล็อกระบอล็อกระบอ
ไม้ที่เรามาเต็มๆอ่ะ
มันล็อกแล้วล็อกแล้วร้านกาแฟนะมันเอาออกไปแล้วที่ร้านกาแฟ
ต้องตอกไว้ก่อน
เอาออกแล้วเหรอ
ตอกเป็นแนวไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ